Good morning, how are you? สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ English with Teacher นิดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในหน่วยนี้เลย Safety first ปลอดภัยไว้ก่อน เอ๊ะ เด็กคนนี้ไม่เห็นทักทายผู้ชมทางบ้านเลยไหนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เล่นอะไรอยู่เนี่ย เอ๊ะ หนูเล่นอะไรอยู่ครับ คัตเตอร์กับกรรไกร หนู
ไก่นี่
หนูรู้หรือเปล่าว่ากรรไกรเป็นของมีคม คัตเตอร์ก็เป็นของมีคมเล่นไม่ได้นะครับ เด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าสิ่งที่อันตรายในโรงเรียน แล้วก็สิ่งที่อันตรายในบ้านเรามีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนคำศัพท์ แล้วก็เราไปดูความปลอดภัยในบ้าน แล้วก็สิ่งที่ไม่ปลอดภัยในบ้านกับ teacher นิดเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ เมื่อกี้เราก็ฟังบทสนทนานะคะ teacher นิดกับน้องโชกุนใช่ไหมคะ เมื่อกี้น้องโชกุนแอบเล่นคัตเตอร์ แล้วก็แอบเล่นกรรไกรของ teacher นิดนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการเล่นกรรไกรกับของมีคมที่ไม่มีผู้ใหญ่เนี่ยมันอันตรายมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า teacher นำสิ่งที่น่าสนใจอะไรมาให้เด็กๆดูนะคะ ไปกันเลยค่ะค่ะ teacher นิดบอกว่าสิ่งที่อันตรายในบ้านแล้วก็โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันตรายในบ้านกับอันตรายในโรงเรียนมีอะไรบ้างนะคะ Dangerous in school and house. Dangerous in school and house อันตรายในบ้านแล้วก็โรงเรียน ยกตัวอย่างเช่น อันตรายที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะคะ เวลาที่เด็กๆเล่นกับเพื่อนแบบไม่ระวังนะคะ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือเวลาที่เราแย่งของเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นเด็กๆ don't play ไม่เล่นนะคะ เด็กๆคะต่อไปค่ะ อันตรายที่อยู่ในบ้านนะคะ dangerous in house dangerous in house อันตรายในบ้านนะคะ เวลาที่เด็กๆเล่นปลั๊กไฟเห็นไหมคะ ดูรูปภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ ถ้าเด็กๆเล่นปลั๊กไฟนะคะ แล้วเด็กๆก็เล่นของมีคมเหมือนน้องโชกุนที่เล่นของมีคมกรรไกรแล้วก็คัตเตอร์ของ teacher นะคะ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ เด็กๆก็ don't touch ไม่สัมผัสไม่เล่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกสิ่งอันตรายอะไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู vocabulary vocabulary คำศัพท์นะคะคำศัพท์เกี่ยวกับ safety first safety first ปลอดภัยไว้ก่อน คำแรกนะคะคือคำว่า accident accident ที่แปลว่าอุบัติเหตุ Repeat after me accident accident ต่อไปค่ะเด็กๆ ถนนภาษาอังกฤษคือ road road ถนนนะคะคำต่อไปค่ะกรรไกร scissor scissor คำต่อไปค่ะเด็กๆ มีดภาษาอังกฤษคือ knife knife คำต่อไปค่ะเด็กๆ cutter cutter นะคะคำต่อไปค่ะ เล่น ภาษาอังกฤษคือ play play คำว่าปลอดภัยไว้ก่อน ภาษาอังกฤษคือ safety first safety first นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาสะกดคำภาษาอังกฤษพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำแรกนะคะคำว่าอุบัติเหตุ accident accident A C C I D E N T accident accident เด็กๆทัน teacher ไหมคะ ทันเนาะอ่ะคำต่อไปค่ะคำว่า road road ที่แปลว่าถนน Repeat after me road สะกดตาม teacher นะคะ R O A D road road ที่แปลว่าถนนค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า safety first safety first Repeat after me safety first S A F E T Y F I R S T safety first safety first ปลอดภัยไว้ก่อน คำศัพท์คำต่อไปค่ะเด็กๆ กรรไกรภาษาอังกฤษคือ scissor scissor S C I S S O R S scissor ที่แปลว่ากรรไกรค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะคำว่ามีด มีดภาษาอังกฤษ knife knife K N I F E knife ที่แปลว่า มีดค่ะ คำต่อไป cutter cutter C U T T E R cutter cutter ต่อไปค่ะเด็กๆ เล่น เล่นภาษาอังกฤษคือ play play P L A Y play ที่แปลว่าเล่นนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราอ่านออกเสียงไปแล้วสะกดคำศัพท์ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถาม teacher นะคะ เดี๋ยวจะถามว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะ ทั้งหมดเลยเริ่มจากคำว่าอุบัติเหตุ accident แล้วก็คำที่สอง ถนนนะคะคำที่สามคำว่า safety first safety first คำที่สี่ teacher จะเริ่ม scissor คำที่ห้านะคะ มีดภาษาอังกฤษ knife คำที่หก cutter และคำที่เจ็ดคำว่า play นะคะ ให้เด็กๆตอบทั้งหมด เจ็ด คำศัพท์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ teacher จะถามว่า what is this นะคะ นี่คืออะไร what is this ให้เด็กๆตอบตามที่ teacher บอกเลย เจ็ด คำ เริ่มจากอุบัติเหตุนะคะถ้าพร้อมแล้ว go. What is this? What is this? เด็กๆตอบว่า accident accident good คำต่อไปนะคะคำที่สอง What is this? What is this? Rose good นะคะคำที่สามค่ะคำว่า safety first. What is this? What is this? Safety first. คำที่สี่ค่ะกรรไกร scissor. What is this? What is this? Scissor. คำที่ห้าแล้วนะคะมีดภาษาอังกฤษ knife. What is this? What is this? Knife. คำที่หกค่ะเด็กๆคำว่า cutter. What is this? What is this? Cutter. คำสุดท้ายนะคะ เล่นภาษาอังกฤษคือ play. What is this? What is this? Play. Good เก่งมากค่ะเราไปดูนะคะคำศัพท์ก็เรียนไปแล้ว อุ้ย teacher นำอะไรมาให้เด็กๆดูอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ teacher มีเกมนะคะมาให้เด็กๆได้สนุกกันนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า What am I? What am I? ฉันเป็นอะไรนะคะคำศัพท์นะคะ มีทั้งหมด สาม คำ คำแรก ถนนภาษาอังกฤษคือ road คำที่สอง scissor กรรไกรคำที่สามนะคะ knife มีดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำถามจาก teacher เลยค่ะ teacher ถามว่า It has a length. The car can run on me. The car can run on me นะคะ ฉันมีความยาวรถสามารถวิ่งบนฉันได้ เด็กๆว่าคำตอบคืออะไรคะ ตอบว่า road ที่แปลว่าถนนนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำถามข้อต่อไปเลยค่ะ ตอบได้ไหมคะเมื่อกี้ ตอบได้เนาะ ถ้าใครตอบไม่ได้ในข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในข้อหน้าค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะเรายังอยู่ในเกม What am I ฉันเป็นอะไรอยู่นะคะคำถามข้อที่สอง teacher ถามว่า Is that a sharp weapon and dangerous นะคะฉันมีความแหลมคมแล้วก็อันตรายเด็กๆลองสังเกตเห็นสิเด็กๆลองสังเกตสิคะว่า แหลมคมคำศัพท์แหลมคมหรืออะไรที่มีความแหลมคมนะคะอยู่ในรูปภาพของ teacher ใช่แล้วคำตอบก็คือคำว่า cutter cutter นั่นเองและใครตอบได้ยกมือขึ้นค่ะคือเก่งมากเยี่ยมที่สุดเลยค่ะแต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยค่ะ อ่าทีนี้นะคะถึงตอนที่เราจะต้องมาทบทวนบทเรียนกันแล้วนะคะในหน่วยนี้นะคะ teacher เอาคำศัพท์เกี่ยวกับความปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะเอามาให้เด็กๆได้เรียน teacher บอกว่าการเล่นของมีคมนะคะก็เป็นสิ่งที่อันตรายเวลาที่เราเล่นเราก็ต้องอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือเวลาที่เราจะใช้กรรไกรเนี่ยตัดกระดาษนะคะเด็กๆก็ต้องมีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูอยู่ด้วยนะคะคำศัพท์ที่เราเรียนมีอะไรบ้างคำแรกนะคะคำว่าปลอดภัยไว้ก่อนภาษาอังกฤษคือ safety first safety first นะคะมีอะไรบ้าง มีคำว่าอะไรนะถนนนะถนนภาษาอังกฤษคือ road road เล่นภาษาอังกฤษคือ play อุบัติเหตุภาษาอังกฤษคือ accident accident กรรไกรภาษาอังกฤษคือ scissor cutter ภาษาอังกฤษคือ cutter นะคะอีกคำหนึ่งอะไรนะ หมดหรือยังคะอ้อมีดมีดภาษาอังกฤษคือ knife knife นะคะเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะแล้วสิ่งที่อันไหนปลอดภัยอันไหนควรปฏิบัติอันไหนไม่ควรปฏิบัติเด็กๆก็พึงระวังไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยค่ะไปเลยกันเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆมาถึงขั้นตอนสุดท้ายการทำใบงานแล้วนะคะหรือ worksheet นะคะเด็กๆคะให้เด็กๆไปสำรวจกระเป๋า learning bag นะคะว่ามีใบงานภาษาอังกฤษไหมนะคะแล้วให้เด็กๆนำมานะคะอย่าลืมเอาดินสอยางลบมาด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำใบงานกันเลยค่ะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็ชื่อเล่นแล้วก็ชั้นด้วยนะคะเดี๋ยวลงมือทำกันเลยค่ะ อยู่ชั้นอนุบาลอะไรเขียนไปเลยนะคะเสร็จหรือยังคะต่อไปนะคะให้นักเรียนเขียนตามเส้นประพร้อมระบายสีให้สวยงามเอ๊ะคุณคุณไหมคะคำศัพท์เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะสิ่งของมีคมใช่ไหมคะก็เล่นไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาเขียนตามรอยปะกันเลยนะคะเด็กๆ กรรไกร เห็นไหมคะ เดี๋ยว teacher นิดเปลี่ยนสีดีกว่า อ่า ต่อไปเขียนภาษาอังกฤษนะคะ อ่า ต่อไปคัตเตอร์นะคะเด็กๆ เขียนภาษาอังกฤษกันค่ะ ตัว R แอบไม่สวยนะคะ ต่อไปมีด นั่นไง ไม่ใช่ตัว R ภาษาไทยก็ไม่สวย อ่า เสร็จแล้วต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตามคำสั่งที่ teacher บอกว่าพร้อมระบายสีให้สวยงาม ถ้าพร้อมแล้วเราไประบายสีกันเลยค่ะเด็กๆ ขออนุญาตเลือกสีกรรไกรนะ เอาตามจินตนาการเด็กๆเลยนะคะ teacher เสร็จกรรไกรแล้วนะ ต่อไประบายมีดดีกว่า มีดขอเป็นสี gray สีเทา เดี๋ยวเราย้ำสีเทาอีกนิดนึง ต่อไป teacher จะระบายคัตเตอร์แล้วนะคะ เสร็จหรือยังคะ อ่า teacher ระบายเสร็จแล้วนะคะ ย้ำสีอีกนิดนึง อ่า เสร็จแล้วนะคะ ใบงานก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมนำมาส่ง teacher ในอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวเราต้องลากันไปก่อนแล้วเด็กๆ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย